สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่จะแบ่งปันกระเป๋าลดราคาโปรโมชั่นค่ะ ชุดแบบคุณแม่ใส่ยังมีขายนะคะ ชุดละ100 บาท สวยๆนะคะ ยังล้างสต็อกนะคะ จะล้างสต็อกให้หมดเลยชุดละ100 บาทนะคะเสื้อตัวละ100 บาท กางเกงตัวละ100 บาทก็เหลือไม่เยอะนะคะ จะล้างสต็อกให้มันหมดเลยนะคะ ต่ำกว่าต้นทุน FC ท่านใดยังไม่ได้ก็ F มาได้เลยนะคะ ตัวนี้อก38ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวนะร้อยเดียวล้างสต็อกให้หมดเลย หมดแล้วไม่มีอีกแล้วนะ อันนี้ก็อก38ค่ะ จากราคา299เหลือตัวละ100 บาทค่ะ F ได้เลยนะคะ F ได้เลยนะคะ ตัวละ100 บาทค่ะ ขายราคาโปรโมชั่นค่ะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มค่ะอก46ค่ะ โอ้สวยมาก F ได้เลยนะคะ ตัวละ100 บาทจะเป็นมัดย้อมผ้าฝ้ายเขียนมือมัดย้อมอย่างดีนะคะ F ได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือกางเกง1ตัวค่ะ ตัวละ100 บาทเหลือเป็นชุดนะ ชุดละ190ค่ะ กางเกง1ตัว เสื้อ1ตัว190 บาทนะคะ โอ้ขายถูกล้างสต็อกให้หมดเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่ได้รับมาอีกแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ได้รับมาอีกแล้วนะคะ FC ท่านใดดูแม่สวยอยู่ F ได้เลยนะ F ได้เลยนะ ต่อมาค่ะกระเป๋าค่ะ หลายท่านก็บอกกระเป๋าน้ำเต้าทองยังมีของอยู่ไหมมีค่ะ ยังมีอยู่ค่ะน้ำเต้าทองนะ น้ำเต้าทองยังมีของอยู่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ เอาเป็นผ้าสลงก่อนเนาะผ้าสลงก่อนนะคะ ผ้าสลงมีกระโปรงสลงด้วยนะคะกำลังเย็บอยู่ช่างยุกำลังเย็บอยู่นะคะ ประมาณ5ตัว โอ้เป็นกระโปรงสวยมาก ราคาโปรโมชั่นช่วยช่างให้มีงาน เอากระเป๋าก่อนเนาะกระเป๋า130 บาท กระเป๋าน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองสวยๆเลยนะ130 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ค่าเย็บยังไม่ได้นะคะ แต่เอามาขายราคาโปรโมชั่นค่ะ ถูกๆเลย ราคา199นะคะ วันนี้แม่สวยมาโปรใบละ130 บาท ท่านซื้อ2ใบ250นะคะ F ได้เลยนะ F ได้เลย130 บาท2ใบ250ค่ารายค่าสีได้นะคะ ค่ารายค่าสีได้นะคะต่อมาก็จะเป็นโอ้สวยเป็นเขาเรียกว่า ผ้าเคยยำเนาะผ้าเคยยำนะ ผ้าเคยยำนะคะ สวยมากเลยสีไพลนะคะ เป็นเคยยำนะคะ เป็นกระเป๋าน้ำเต้าทองเคยยำค่ะ กระเป๋าน้ำเต้าทองเคยยำนะคะ สวยๆเลยนะคะ F ได้เลยนะคะกระเป๋าน้ำเต้าทองเคยยำ130 บาทจาก2ใบ250ค่ะ F ได้เลยนะคะ FC ท่านใดดูแม่สวยอยู่ F ได้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีสลับกำลังนิยมสลับสีนะคะ หิ้วไปสบายสบายใส่แป้งใส่เครื่องสำอางได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ130 บาท2ใบ 250นะลดไปอีก10 บาทเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ F ได้เลยนะคะ F ได้เลยค่ะ F ได้เลยนะคะ ชอบลายไหนใบไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ ท่านชอบไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำเต้าทองจะเป็นสีครามค่ะงานปักนะคะ ถ้าเป็นงานปักเหลือ3ใบสุดท้ายแล้วนะคะ250 บาทงานปักค่ะ250 บาทงานปักนะคะสวยๆเลย งานปักสวยๆเลย F ได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนคร เป็นผ้าทอมืออย่างดีเลยนะคะซื้อเป็นของฝากสวยๆเลยนะคะซื้อเป็นของฝากของต้อนสวยๆเลยค่ะ F ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง ใช้ดีๆนะคะจาก199วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่90 บาท โอ้ใช้ดีคุณแม่ไปงานคุณแม่หิ้วนะใช้ดีมาก ใส่แว่นตาใส่เครื่องสำอางใส่ อะไรได้หมดเลยนะคะสวยมาก90 บาทจ้ะ90 บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ90 บาท สวยมากเลยนะ F ได้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบละ90 บาทคลิปนี้เป็นคลิปกระเป๋านะคะคลิปนี้เป็นคลิปกระเป๋านะคะ เป็นคลิปกระเป๋าสวยๆเลย90 บาทจ้ะมีหลายสีท่านได้เลือกนะคะ สีดำก็ได้ค่ะสีดำก็สวยค่ะอันนี้เป็นสีดำนะคะ ถูกมากค่าเย็บยังไม่ได้นะคะ90 บาทแต่วันนี้แม่สวยมาโปรยท่านได้ F กันขายของถูกค่ะขายของถูกมากนะคะ ต่อมาเป็นกระเป๋า น้ำเต้าทองลายครามจ้ะ ใบละ150 บาทค่ะ ใบละ150 บาทนะคะสวยๆเลย150 บาทสวยๆเลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอตัวหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ ชอบใบไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่ได้เลยนะจ๊ะ โทรหาแม่สวยได้เลยค่ะ มีเยอะทอมาใหม่ๆทำมาใหม่ๆนะคะ ทอมาใหม่ๆทำมาใหม่ๆค่ะกระเป๋าน้ำเต้าทอง ซื้อเป็นของฝากของต้อนสวยงามมากเลยนะคะ ซื้อเป็นของฝากของต้อนสวยงามมากเลยค่ะใบละ150นะคะ ถ้าเป็นลายหมี่สีครามใบละ150ค่ะ ใบละ150นะคะ มีเยอะเลยนะคะมีเยอะเลยนะ มีเยอะเลยทำมาใหม่ๆเลย หรือท่านจะเอากระเป๋า ทรงน้องเต้าทองยาวนะคะใบละ100 บาทจ้ะสวยๆนะคะ หิ้วใส่ของสวยมากใส่ แป้งใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์หิ้วไปพอดีสวยเลยนะ นี่ใบละ100 บาทนะจ๊ะ ขายถูกๆนะ159เหลือ100 บาท เห็นไหมคะสวยมากเลยใบละ100 บาทนะหรือท่านจะเอาเป็นตีนจกแต่งแบบนี้ก็สวยนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลยใบละ100 บาทนะ เอาจกแต่งสวยมากใบละ100 บาทนะคะ ใบละ100 บาทค่ะ F มาได้เลยนะคะ ชอบกระเป๋าใบไหนของคุณแม่สวยก็แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ3804338ใบละ100 บาทนะคะ ใบละ150ก็ยังมีเยอะจ้ะ ใบละ150มีเยอะมาก มีเยอะมากนะคะ F ได้เลยนะ ใบละ150 F ได้เลยสวยๆเลยนะคะ150 บาทสวยๆเลยนะ150 บาทสวยๆเลยนะคะ F ได้เลย150ค่ะ ถูกมากสวยมากค่ะซื้อเป็นของฝาก ใบละ50 บาทแต่วันนี้แม่เอามาโปรอยู่ที่3ใบร้อยจ้ะ3ใบ100 บาทนะคะเอามาโปรให้พอดีหิ้วพอดีพาย3ใบ100 บาท ย้อมครามค่ะเป็นของฝากของต้อนนะคะ ใบละ50 บาทซื้อ3ใบร้อยเดียวค่ะเท่ากับซื้อ2ใบแถม1ใบเลยนะคะเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสวยมากเลยนะ ต่อไปจะเป็นหมวกค่ะหมวกงานป่าที่คุณแม่ใช้อยู่ หมวกงานป่าที่คุณแม่ใช้อยู่นะคะ หมวกงานป่านะคะ หมวกงานป่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น เชิงเป็นกลุยนะเป็นกลุยเป็นกลุยเชิงกลุยชายซองใส่ได้สองด้านจ้ะ ใส่ได้สองด้านนะคะ ใส่ได้สองด้านจ้ะ ใส่ได้สองด้านใส่ดีมากเป็นผ้าครามจ้ะ ใส่ได้สองด้านนะคะ ใบนี้พิเศษให้นะคะ450วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่380ค่ะ380นะคะเอา350พอไม่เอากำไรเลยนะ350ชายมีกลุยนี่มีแค่2ใบค่ะ ชายมีเชิงมีกลุยมีแค่2ใบ350มีแค่2ใบค่ะ F ได้เลยนะคะ F ได้เลยเหลือแค่2ใบเท่านี้เองนะคะ เหลือ2ใบเท่านี้เองสวยๆค่ะเห็นไหมสวยมากใส่ได้2ด้านจ้ะ350เหลือ2ใบ เป็นชายเป็นระบายเป็นกลุยนะเอิ้นผู้เป็นค่ะ ต่อมาก็จะเหลือใบเล็กค่ะ เหลือใบเล็กนะเหลือใบเล็ก ใบเล็กๆค่ะใบเล็กๆชายมันจะเล็กนะชายมันจะเล็กนะ ชายมันจะเล็ก ชายมันจะเล็กแต่ หมวกมันเท่ากัน หลายคนบอกว่าโอ๊ยมันคือหัวน้อยใส่บ่ได้ใส่ได้แค่นี้แหละค่ะไม่ได้ใส่ลงลึกอะไรใส่โชว์สวยๆเลย ตัวนี้ราคาติดไว้390คิดให้280 บาทจ้ะ ลดให้ใบละ100เลยนะคะเห็นไหมคะสวยๆเลยเป็นงานปักนะคะใส่ได้สองด้าน ใส่ได้สองด้านอันนี้ของมหาลัยเด็ก เด็กนักศึกษาทำมาฝากขายนะคะ แต่ว่าใครหัวใหญ่ก็จะใส่ลงไม่ได้นะคะก็จะค้างแบบนี้แหละ พอค้างได้แบบนี้สวยๆเลยนะเหมือนกับว่าใบมันไม่ได้ใหญ่พอมันก็เลยใส่ได้แค่นี้ แต่ไม่ใช่หมวกเด็กนะคะเป็นหมวกผู้ใหญ่เหมือนกับเด็กนักศึกษาเนี่ยเขากะไม่ถูกเนาะมันก็จะค้างอยู่บนหัวนี่แหละค่ะ ใส่ได้สวยๆแบบนี้นะคะแต่ไม่ได้ลงลึกได้เลยเพราะว่า มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะมันก็ลงได้แค่นี้นะคะ ลงได้แค่นี้280 บาทค่ะที่คุณแม่ใส่นี่ก็สวยๆนะคะเป็นงานปักค่ะงานปัก F ได้เลยนะคะ F ได้เลย ได้บุญค่ะช่วยนักศึกษานะคะคุณแม่ก็ เด็กนักศึกษาอาชีวศึกษาเอามาฝากขายนะ ไม่ใช่มาฝากหรอกเขาทำมาแล้วเขาไม่มีตลาดลงคุณแม่ก็ช่วยซื้อไม่ได้ฝากถ้าฝากก็คือยังไม่ได้จ่ายตังค์อันนี้จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ขายได้ไม่ได้เราก็ต้องรับผิดชอบสงสารน้องเขานะคะ ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ280 บาทนะคะ280 บาทมีอยู่4ใบ280 บาทมีอยู่4ใบสวยๆเลย สวยๆเลย280 บาทค่ะมีอยู่4ใบ มีอยู่4ใบนะคะ มีอยู่4ใบตัวนี้ลายขอพระราชทานจ้ะ ลายขอพระราชทานสวยๆค่ะ280 บาทค่ะ280 บาทเป็นหมวกงานปักงานเย็บมือทอมือทำมือซื้อแล้วได้บุญเพราะได้ช่วยน้องนักศึกษาที่ยากไร้นะคะ คุณแม่ก็สงสารก็ซื้อมาไว้ที่ร้านนะคะ สวยๆเลยค่ะ280มี4ใบ ต่อมาขายให้หมดรถที่สุด ถึงน้ำฝนละอายฝน ถูกน้ำฝนละอายฝนก็กลายเป็น เหลืองแต่ซักได้นะคะ สวยๆเลยขายไปเลยใบละ50นะ ใบละ50 บาทขายไปเลย ขายไปเลยอันนี้ก็จะเป็นเหลืองๆข้างในไม่รู้ติดอะไร สงสัยฝนหยอดใส่ก็เลยเป็นเหลืองๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะใส่ได้ ย้อมครามใส่ได้ ใบละ50 บาทค่ะโอ้โหสวยมาก อุ้ยตื่นหมดเลย มีอะไรจ๊ะ